ไหนมาแล้วก็ถวายของสักการะด้วยเลยนะ ตอนนี้มี เจ็ดทับยี่สิบสี่ เลเวลแปด เกมมีอยู่ สิบแปด ที่เรายังไม่ได้ถวายนะ Geoculus ที่เราเก็บมาได้ ว้าว ก็น่าจะครบพอดี ยี่สิบห้า โอเค เลเวลเก้าแล้ว stamina เป็น สองสองสี่ นะ สุดยอด ว้าว โอเค โอ้ ได้ เอ อาร์ อี เอ็กซ์ พี สี่ร้อย นะ พลังกายบวกแปด นี่น่าจะเหมือนกันทุกๆ ทุกๆ เลเวลป่ะ ผมก็นี่อ่านของเลเวล เลเวลสิบอยู่ แล้วก็ได้หินแห่งความทรงจำในอดีต เออ หินนี้ อืม น่าสงสัย เดี๋ยวต้องไปหาแก้ปริศนาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง โอเค เลเวลเก้าแล้วครับ สวยงาม โอเค แล้วก็แรงผจญภัยขึ้นมาอย่างพูดปาดนิดนึง ก็ถือว่าเยอะนะ นั่นไงได้หินแห่งความทรงจำในอดีต แล้วก็ Geo Skill สิบห้า โอเค แล้วก็ภาษาที่เราตั้ง ตั้งใจมาคือภาษานกับธาตุหินด้วยนะ ฟับ เสียกลับไปที่เดิมเมื่อกี้นะ โอสาปีตั้งสูง จริงเลย คุณหลอกดาวจริง กลับมาถึงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมรู้แล้วแหละวิธีการปีนมันก็ไม่ได้ยากนะ แต่เราต้องดูให้ดีเท่านั้นเอง คือเราอ้อมจาก ทางดันมาใช่ไหม ดูดันก่อน ดันนะมาทางนี้ใช่ไหม มา มาทะลุมาทางข้างหลังตรงนี้นะ แล้วก็พยายามขึ้นจากตรงจุดนี้ เราพยายามมองนะ มันจะมีแง่งให้พักอยู่เรื่อยๆนะครับ เหมือนเวียน เวียน คือว่าเวียนทวนเข็มอะ เวียนทวนเข็มมาตามรอบของยอดเนี่ย มันจะมีตามรอบเวียนทวนเข็มมาตามรอบของยอด มันจะมีที่จุดพักอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ปีนแล้วก็พัก ปีนแล้วก็พักมาเรื่อยๆ ก็จะถึงนะ โอเค แล้วก็มาของสักการะตรงนี้กัน โอเค นะ จุดนี้ปึ้งขึ้นมา อ๋อ โอเค ถึงเลยใช่ไหม อ่า โอเค Geoculus เรียบร้อย โอ้โห สวยงามอะ ณ จุดนี้ ทางตะวันออกของ Guyun Stone Forest ยอดเขาสูงสุดนั่นเอง ใกล้ๆดัน โอ้ ทำให้การสำรวจเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ Sea of Cloud